เน้นเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับมาที่กาดหลวงตลาดวโรรสวันนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดหลักอีกแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ก็คงจะมีแนวคิด เดียวกันเหมือนกับที่ไปตลาดสิริวัฒนาเมื่อวันก่อนที่อยากรับรู้รับทราบข้อเท็จจริงว่า ราคาสินค้าต่างๆมีการปรับเปลี่ยนไป มากน้อยเพียงใดแล้วก็ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย สามารถจะประคับประคองสถานการณ์ราคาในปัจจุบันต่อไปได้หรือไม่ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าทุกฝ่ายพยายามช่วยกัน ที่จะไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาสินค้า จำหน่ายให้มากมายไปกว่าที่เป็นอยู่ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นไปตาม แนวทาง ของรัฐนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ยิ่งช่วงนี้เป็นการเปิดภาคเรียนใหม่ของลูกๆหลานๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องใช้จ่ายอะไรกันมากมายทั้งเรื่องยูนิฟอร์มนักเรียน ทั้งเรื่องต้องพาลูกหลานไปส่งโรงเรียนอะไรต่างๆกลับกลายเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นดังนั้นหากราคาสินค้าทั้งหลายไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายมากนัก ก็เท่ากับว่าเราคนไทยด้วยกันก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันแล้วก็ชาวเชียงใหม่
มีความผิดปกติในราคาสินค้าบ้างหรือเปล่าคะตอนนี้ตรวจพบ
เมื่อกี้สุ่มสำรวจถามดู ราคาต่างๆยังค่อนข้างคงที่ มีเปลี่ยนแปลงไม่มากนะครับอย่างเจ้าที่ขายข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อกี้ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่า อร่อยมากของที่กาดหลวงแห่งนี้ก็บอกว่ายังขายหมดทุกวันนะครับราคาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ท่านผู้ค้าก็บอกว่าจะพยายามรักษา ราคานี้ไว้ให้ได้ เพื่อประโยชน์สุขของทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อนะครับเพราะถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงราคาอะไรไปมากมาย ในยามนี้ก็จะกลายเป็นการ ฉวยโอกาสแล้วก็อาจจะเสียลูกค้าไปได้ เพราะการมีลูกค้าที่จะกลับกลายเป็นลูกค้าประจำได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เป็นเรื่องของความจริงใจจากผู้จำหน่ายด้วย
ท่านผู้ว่าได้ร้องขอให้ผู้ประกอบการเขายังไงบ้างขอความร่วมมือเขายังไงบ้าง
พูดครับบอก เรา คนไทยด้วยกันก็ช่วยเหลือรักษา ทั้งมาตรฐานของสินค้าและก็ราคา อะไรที่ไม่ใช่เป็นความจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนไปในช่วงนี้ก็ขอให้เห็นอกเห็นใจ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งมีลูกเต้าเปิดเรียน ความรับผิดชอบต่างๆเกิดขึ้นมากมายในยามนี้ก็ขอให้ช่วยเหลือกันซึ่งทุกๆท่านก็ตอบรับด้วยดีและก็จะพยายามประคับประคองสถานการณ์
ชุดนักเรียนมีการปรับ
ชุดนักเรียนกำลังจะไปดูต่อจากนี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ